ชาวกัมพูชารับไม่ได้ว่าเป็นหนี้ประเทศไทยถึงกับจะอกแตกตาย รัฐบาลของประเทศกัมพูชาเคยกู้เงินจากไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อซ่อมถนนหมายเลข หกสิบแปด ยาว หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร ในวงเงิน หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังกู้เพิ่มเพื่อซ่อมถนนหมายเลข หกสิบเจ็ด เพิ่มเติมอีก เก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท สรุปจากปัจจุบันหากชำระที่ผ่านมาต้นและดอกเบี้ย กัมพูชายังคงค้างติดหนี้ไทย รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ พันล้านบาท แล้วสรุปจะจ่ายคืนไหม
เดี๋ยวบอบอม อ่านให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าใครเป็นเจ้าหนี้เบอร์หนึ่งของเขมร
อ่าตัวเจ้าหนี้เบอร์หนึ่งก็คือจีนเด้ไอ้เด้พลเด้
จีนโอ
จีน
้ไม่น่าละทุกวันนี้ประเทศจีนเนี่ยไปสร้างตึกสร้างคอนโดที่เขมรนี่เต็มหมดแล้ว
แมนแมน
เพอเพอๆนี่สงสัยจีนจะยึดนะเนี่ย
เดี๋ยวบอมมันน่าจะ ไล่เป็นระดับเนาะ
โอเคโอเค
เออจีนเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
หนึ่งกี่พันล้าน
ที่ ที่เอ่อเขมรเป็นหนี้เนาะเป็นหนี้จีน
ครับผม
อันดับหนึ่ง สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดพันล้าน
โอ้ แล้วระดับสองประเทศไหน
ระดับสองก็คือ เอ่อธนาคารพัฒนาเอเชีย
ว้า
สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดพันล้าน
อ่าและระดับสาม
ปา ตุ ระดับสามธนาคารโลก
ธนาคารโลกอีก
แมน พันเจ็ดร้อยยี่สิบพันล้าน
โอ้ระดับสี่ญี่ปุ่น
ระดับสี่ญี่ปุ่น พันสาม
ร้อยล้าน
พันสามสองร้อย
แปดสิบ
ไม่ใช่พันสามร้อยยี่สิบแปดพันล้าน
โอ้โห
ปา
ระดับห้า
ตุไอพล ระดับห้าเกาหลีใต้นะ
โอ้
หกร้อยแปดสิบเก้า
ระดับหก
ฝรั่งเศสระดับหกฝรั่งเศสหกร้อยแปดสิบหกล้าน
อืม โอ้
เจ็ดก็คือ กองทุน
อืม
ระหว่างประเทศ
โอ้
ร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
โอ้และและ
ไม่ใช่ร้อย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 เจ็ดสิบล้าน
โอ้และและไทยระดับไหน
ไทยระดับเก้าประเทศไทย้เนี่ย
โอ และระดับแปดนี่ประเทศอะไร
ระดับแปดเหรอ ระดับแปดธนาคารเพื่อการ
อืม
เพื่อการลงทุน
อืมประเทศไทยนี่กี่ล้านนะ
ประเทศไทยนี่ก็คือห้าสิบสาม ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า
โอ้โห
ล้าน
แล้วสรุปว่าใช้หนี้คนไทยหรือยัง
สิบเยอรมัน
นะ โอ้โห
ปาตุ
นะ สรุปว่าเขมรเนี่ยขอทานยันผู้นำนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะ นะบอบอบอมแล้วก็คุณบอยเนี่ยนะเขาโมโหเขาโกรธที่ชาวเน็ตไทยนี่ไปแซวเขาเข้าใจไหมเขาโกรธว่าเฮ้ย มาทวงทำไมติดหนี้เนี่ยนะทำไมไม่ไปดูข้อมูลไม่ไปดูว่ากฎหมายเขาใช้กันยังไงคือคุณบอยรับไม่ได้นะ
รับไม่ได้รับความจริงไม่ได้
ไม่ได้ดิเพราะว่าเขาคิโม้ไว้เยอะบอกบอมคือแบบเนี้ยเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเจริญกว่าไทยแล้วนะ
อืม ครับ
เอออีกสิบปีเนี่ยเขมรก็จะแซงไทยแล้วก็บอกจะตามทันและอีกหน่อยเนี่ย ห้าปีข้างหน้าเนี่ยไม่แน่คนไทยอาจต้องไปดูงานกับเขา ดูงานเพื่อมาพัฒนาประเทศไทย
อีกห้าปีข้างหน้า
ใช่
คนไทยจะไปดูงานที่เขมร
อาจจะเขาบอกแบบนี้
เพื่อจะไปดูไปดูเพื่ออะไร
ก็ไปดูเป็นตัวอย่างมาพัฒนาประเทศไทย
พัฒนาประเทศไทย
เออแต่วันนี้
แล้ว แล้วไอ้บอยไม่ไม่รู้หรอกว่าประเทศไทยพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ก็เขาพูดแบบนี้บอกบอกบอมก็คือ
เหรอ
เขาบอกประเทศที่พัฒนาได้เนี่ยไม่ต้องมีรถไฟฟ้าแบบประเทศไทย
อืม
แล้วความคิดบ่าวบอมเนี่ยต้องเป็นแบบประเทศเขมรไหม
ความคิดของบอมมนาเหรอ แบบเขมรนี่บอมมนา
ถามว่าพัฒนาไหมในความคิดของบ่าวบอมอ่ะ
ประเทศเขมรเหรอ
อ่า
ตามความคิดของบอมมนาบอกได้เลยว่ายังตามทันไม่ทันนะตามไทยไม่ทันนะ
อีกร้อยปีทันไหม
ไม่ทัน
เนาะ
ชาติหน้าก็ไม่ทันนะ
ชาติหน้าก็ไม่ทัน
เพราะว่าประเทศไทยนี่เขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะ
อ่า อ่านั่นแหละคุณ
แล้ว ตอนนี้เห็นไหม
อืมอืม
ที่ว่าเขมรนี่ยิ่งหนักเลยนะ
อืม
ติดหนี้
อ่า
หลายประเทศเลยนะ
เออ
อันดับหนึ่งก็คือจีนอยู่แล้วอะ
ใช่แต่แต่แต่ล่าสุดได้ข่าวแว่วๆมานะบอบอมว่าจะไปกู้
ใช่ไหม
ไอ เอ็ม เอฟ อีกแต่เขาไม่ให้ ก็จะไปยืมเงินอีก
ใครจะไปให้หนี้ท่วมหัวขนาดนั้นเขา
อ่า
ประเทศเขมรเอ่อ พูดง่ายๆคือว่าผู้นำ จะเอาเงินมาใช้หนี้ยังไงก่อน
แต่คุณบอยนี่บอกว่า ผู้นำหรือว่าเขาเรียกเสด็จพ่อนะ
เสด็จพ่อเลยเหรอ
เออเสด็จพ่อเขาบอก
โอ้
เขาเก่งอ่าเขาเอาอยู่ทุกอย่าง นะเขาทำให้ดูแน่นอนเนี่ยคนไทยต้องมาดูเป็นแบบอย่างนะเขาบอกว่าเก่งกว่าคนไทยอีกแต่คุณบอยบอกว่าคุณพ่อเขาเก่งแต่พ่อของคุณบอยทำไมมายืมเงินคนไทย
นั่นสิ
<laughs> นี่แหละนี่แหละ
เก่งแล้วทำไมต้องไปยืมเงินกู้เงิน
เออ
ของคนอื่น
เออบอกว่าเก่งแล้วมายืมเงินคนไทยแล้ววันนี้ออกมาคีโมอีก
แต่ แต่ที่บอมนาสงสัยก็คือไหนบอกว่าประเทศเขมรพัฒนาเจริญแล้ว
อืม เขาบอกว่าการที่พัฒนาไม่ต้องมีรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ อ่าต้องดูว่าประชาชนเนี่ยกินดีอยู่ดีไหมรายได้ต่อหัวเท่าไหร่และทีนี้บอกบอมดูว่าเขมรมาทำงานที่ไทยเยอะไหม
ตอนนี้เหรอ
อ่า
เยอะนะครับตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ได้ข่าวว่า
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็ไทยก็ไม่อยากรับแล้วใช่ไหม
ก็ก็ถูกแต่พูดถึงว่าคุณบอยพูดเนี่ยเขาบอกว่าเขมรกินดีกว่าอยู่ดีกว่าคนไทยแล้วทำไมเขมรถึงมาทำงานเป็นลูกน้องคนไทยในเมื่อคุณกินดีอยู่ดี
อืม นั่นสิแล้วทำไมอ่ะพูดง่ายๆคือแล้วทำไมว่า
อ่า
ทหารยังกินพริก กินเกลืออยู่อ่ะ
ก็ก็ก็นี่แหละนี่แหละ
ไหนบอกว่ากินดีอยู่ดีเจริญกว่าไทย
คือคำพูดของคุณบอยเนี่ยมันย้อนแย้งไปซะทุกเรื่องทุกวันเนี้ย
พูดง่ายๆก็คือไปว่าไอ้บอยเนี่ยนะมันโม้ไปวันๆคือมันไม่ยอมรับความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ครับ อืม
เออมันมันมันไม่ยอมรับ
บาบ
ใช่ไหม
บาบอมนาพูดถูกนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือคุณบอยนี่โม้ไว้หลายเรื่องและทีนี้ชาวเน็ตไทยก็เลยไปจี้ไงเขาโม้ทุกอย่างแม้ทั้งราคาข้าวราคามันก็บอกว่าดีหมดบ้านเขาเนี่ยคนก็อยู่ดีกินดีแต่บางทีทำไมเราเห็นคนเขมรมาขอทานที่ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าบ้านคุณเนี่ยต้องดูว่าเขาอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดีแล้วจะมาขอทานได้ยังไงอ่ะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นแล้วคนเขมรเนี่ยทำไมต้องมาทำงานเป็นลูกน้องคนไทยในเมื่อคุณบอกว่าต้องดูจากรายได้ของคนในประเทศ จี ดี พี ต่อหัวว่าปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่นะครับ
แล้ว
อืม
บ้อมบรรณาอยากถามอย่างนี้นะ ถ้าประเทศเขมรเจริญจริงใช่ไหมพัฒนาจริง
อืม ถูก
เออรัฐบาลดูแลประชาชนเป็นอย่างดีใช่ไหม
ครับ
แล้วอยากถามว่าเงินเดือนในประเทศเขมรตอนนี้เท่าไหร่
ก็คุณบอยก็บอกว่าวันละสามสิบดอลลาร์
สามสิบดอลลาร์
อ่าสามสิบดอลลาร์ถึงเดือนหมื่นเจ็ดหมื่นแปดถึงหมื่นหกและเลี้ยงข้าวสามมื้อด้วยนะ เออ
จริงเหรอ
แต่ทำไมคือคำถามแต่ทำไมคนเขมรถึงมาทำงานอยู่ประเทศไทยวันละสี่ร้อย
แล้วทำไมเออเห็นพวกเขมรอ่ะยังร้องให้คนไทยเปิดด่านเปิดด่านอยู่เลย
มันก็มีบางส่วน
ไหนบอกว่าประเทศเขมรนี่มีงานทำดีๆแล้วใช่ไหม
มีงานทำแต่มีช่วงหนึ่งก็ออกมาประท้วงนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ออกมาประท้วงนะว่า เออไม่ได้เงินเดือนมาหลายเดือนเนี่ยเจ้านายไม่จ่ายเงินเดือนแล้วก็ออกมาประท้วง
อันนี้ก็เหมือนเหมือนกับว่า
คือคือคุณบอยเนี่ยพูดข้างๆคูๆพูดเพื่ออยากเอาชนะคนไทย แล้วก็เลียแข้งเลียขาเลียไข่พ่อเขาเข้าใจไหม
เลียเลียแข้งเลียขาผู้นำพูดง่ายๆก็คือโดนโดนเอ่อโดนเสด็จพ่อเขาเอ่อล้างสมอง
ใช่ ใช่ใช่ครับทุกคนครับครับ
ใช่ไหม ไม่ยอมโผล่หัวออกมาจากรูจากถ้ำจากกะลา
ครับ
นี่แหละทุกคนเนาะสมองของพวกที่ไปว่าไม่พัฒนานะ
ครับผม
มันก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง
คือตอนนี้ตอนนี้เขมรนี่คือหันหน้าไปทางไหนเขาก็รู้นะว่าจะไปทำอะไร
ในความ
เหมือนว่าจะไปประเทศนี้เขาจะไปทำอะไรอ่ะ
เขารู้เลย
รู้นะจะไปยืมเงินเนาะเออเขาก็ไม่อยากให้ไปหาดิถ้าเหมือนมาหาบอบอมมายืมเงินบอบอมอยากให้ไหม
ไม่อยากให้มาเหมือนกันแล้วผมก็ไม่
ไม่อยากให้มานะ
ผมก็ไม่รับเหมือนกันแล้ว
อ่าเหมือนบ่าวเทพพลมาหาบอบอมนะมาทางนี้มาขอยืมตังค์
ยืมตังค์ใครจะไปให้
ไม่ต้อนรับนะบอบอม
ไม่ต้อนรับครับ
อ่าแต่แตกต่างกับผู้นำไทยนะ เห็นไหมไปไหนไปหาเจรจาเรื่องขายข้าวอ่าไปเจรจาเรื่องธุรกิจว่าจะทำยังไงให้เกษตรกรไทยมีรายมีทางออกอ่ะสินค้าเกษตรไปประเทศนู้นไปประเทศนี้นะนี่คือข้อแตกต่างแต่ผู้นำเขมรไม่ใช่ครับ เป็นหนี้
เป็นหนี้ท่วมหัวทั่วประเทศแล้วแหละ
เออ คือหันหน้าไปทางไหนนี่คือจะไปหายืมเขาหมดเลยตอนนี้
ก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีใครอยากคบแล้วประเทศเขมรเนี่ย
อืม แต่แต่แต่ก็งงกับคุณบอยนะเขาบอกว่าพ่อเขาเก่ง พ่อเขานี่สุดยอด พ่อเขานี่เขาบอกระดับหนึ่งแล้ว พ่อเขานี่มีใครเขาทำได้แล้ว แต่พอความจริงปรากฏคนไทยเนี่ยไปจี้ถามว่า เมื่อไหร่เฮ้ยบอย เองจะใช้หนี้คนไทย คุณบอยเดือดเลยพูดจาแบบข้างๆคูๆนะโอ้โหพูดจาไม่พอเลยนะบอบอบอมนะแบบใช้คำที่ไม่สุภาพนะในคลิปนะ
รับความจริงไม่ได้ว่างั้นเถอะ
อ่า อ่ารับความจริงไม่ได้และถนนบางที่บางเส้นอ่ะก็ยืมมือคนไทยไปสร้างไปพัฒนาที่คุณบอย
อืม
เอามาอวดน่ะว่าเนี่ยถนนบ้านข้านะถนนบ้านข้านี่ข้าขับรถอยู่เนี่ย ถนนที่อ่าพนมเปญนะเนี่ย
เจริญพัฒนากว่าประเทศไทยอย่างนั้นว่างั้นเถอะ
เออเออ แต่ที่ไหนได้เงินคนไทยครับ ไปช่วยสร้างยืมเงินจากไทย นี่แหละ คนไทยเขาแซวนิดแซวหน่อย คุณบอยนี่เดือดนะรับไม่ได้นะ
รับไม่ได้รับความจริงไม่ได้
โอ้โห คือคือนิสัยแบบเนี้ย คุณบอยเนี่ย คุณบอมเนี่ยรับได้ไหม
คือรับไม่ได้นะครับนิสัยแบบนี้นะ
อืม อืม
คือผมบอกได้เลยว่าไอ้บอยนี่มัน
อืม
พูดง่ายๆก็คือ คืออย่างถนนใช่ไหมถนนประเทศกัมพูชาใช่ไหม
อ่า
เออได้เงินจากประเทศไทย
อ่า
มาพัฒนาประเทศใช่ไหมแต่พอเขาได้
ใช่ ใช่
ดิบได้ดีแล้วเขาก็ ออกมาด่าคนไทยแซะคนไทยอย่างโน้นอย่างนี้
เนรคุณนะ
เนรคุณ
ครับ
โดยที่ไม่สำนึกบุญคุณว่าเงินจำนวนนี้ได้มาจากไหน
อืม อืม
ประเทศเราพัฒนามาถึงนี่แล้วเราได้มาจากใครใครให้เรามาเขาไม่นึกแบบนี้ไง
อืม อืมและแบบนี้ และและแบบนี้เรียกว่าเนรคุณได้ไหม
เนรคุณ
แน่นอนเลยนะ
ใช่เนรคุณ
โอเคนะคลิปวิดีโอนี้เนาะบอบอมเนาะ
ครับ
ครับผมก็เรื่องราวนะครับก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เข้ามาคิดเห็นยังไงนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็บอบอมบ้านนาครับทุกคนครับก็จะกลับมาทำคลิปทำ
ก็
YouTube กับอ่ากับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆครับกับบ่าวไต้พลนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไป support นะครับ
ครับผม ฝากเข้าไป support ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
ครับหลังจากหายหน้าไปหลายเดือนเนาะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงครับฝากทุกคนติชมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสบายดีครับผมสวัสดีครับสบายดีบอบอม
สวัสดีครับสำ